อีกหนึ่งเมนูที่ต้องร้องขอข้าวเพิ่มเลยนะครับ เมนูหมูผัดตะไคร้ครับ หมูนุ่มๆไม่แข็งกระด้าง แล้วก็หอมกลิ่นตะไคร้มาก เริ่มเลยนะครับ กระเทียมตะไคร้ซอย แล้วก็พริกไทยดำนะครับ แล้วก็พริกจินดาแดงครับ เราจะโขลกทุกอย่างเนี่ยให้แหลกให้หมดก่อนเลยครับ ส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ เชฟพิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอดูเลย
เชฟจอมหอมครัว
โขลกไปสักพักก็แหลกได้ตามที่ต้องการแล้วครับ คราวนี้เริ่มไปตั้งกระทะกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ครับ ลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาก่อนเลยครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว
ผัดไปเรื่อยๆสักแป๊บหนึ่งนะครับ กลิ่นหอมฟุ้งเต็มครัวไปหมดแล้วครับ
ความรักในอาหารคือหัวใจของเชฟจริง
เชฟจะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนเลยครับ เล็กน้อยครับ จะเอาให้คลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ แล้วก็กันไหม้ด้วยนะครับ ตามด้วยเนื้อหมูได้เลยครับ วันนี้เลือกใช้เป็นสันคอหมูนะครับ สันคอหมูเขาจะมีความนุ่ม แล้วก็มีมันแทรกด้วยนะครับ เวลากินเนี่ยแม่ได้อรรถรสมากๆครับ เราก็เริ่มผัดหมูให้เริ่มสุกเลยนะครับ หมูเริ่มสุกแล้วครับ เชฟจะมาปรุงรสชาติกันเลย น้ำปลาครับ เราจะราดไปขอบกระทะนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมไหม้ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอม
ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ ใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับ เพื่อให้สีสันเขาเข้มข้นน่ากินขึ้นนะครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ
สอนทำให้คนลอง
ผัดเข้ากันดีแล้วครับ คราวนี้ก็จะเพิ่มเติมด้วย ตะไคร้ซอยลงไปนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอยครับ เพิ่มกลิ่นหอมเลยครับ ผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะครับ กลิ่นเนี้ยแม่หอมยั่วยวนจริงๆครับ เมนูนี้นะครับ จะเป็นกับแกล้มแสนอร่อยนะครับ หรือจะเป็นกับข้าวขึ้นโต๊ะได้เลยนะครับ มื้อนี้ ขอบอกว่าเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ ที่ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้าเกิดอยากได้เคล็ดลับจากเมนูไหนก็ทักทายกันมาได้เลยครับ เดี๋ยวเชฟทำให้ดู